สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลมี สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ น้ำตาลร้านขายยางรถไถมือสองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะสินค้า ห้าสามหนึ่ง นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจแจ้งรหัส ห้าสามหนึ่ง มาหาน้ำตาลเลยสำหรับตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก นะคะยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสอง ยี่ห้อฮังอานะคะ ไม่มีแผลป่าไม่มีแผลรั่วขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะสำหรับตัวนี้เช็คสภาพแล้วพร้อมใช้งานเลย เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสองนะคะ ไม่ใช่ยางหล่อดอกเนาะสภาพดีนะคะยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ยันมาคูโบต้าใส่ได้หมดเลย ยี่ห้อฮังอานะคะอ่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ขอบ ยี่สิบหก นะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจสำหรับคู่นี้น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่พื้นที่ห่างไกลหรือว่าเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้วจ่ายจบที่ หกพันเก้าร้อย บาทได้เลย หรือมารับเองกันที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมารับเองหน้าร้านเราก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยค่ะ